การสัมมนาลักษณะเสวนาในภาคบ่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแนวทางการจัดตั้งหอจดหมายเหตุของหน่วยงานนะคะเรา งานสัมมนาเราได้รับเกียรติจากวิทยากร ซึ่งมีความรู้ความสามารถทางด้านการจัดการงานจดหมายเหตุทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกคือท่านดิฉันก็คือคุณจุฑาทิพย์นะคะ อังศุสิงห์นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารเอกสารสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะ ท่านก็มีประสบการณ์ในงานจดหมายเหตุอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการผลักดันพรบจดหมายเหตุ ซึ่ง ได้มีการพูดไปแล้วภาคเช้านะคะ ส่วนท่านถัดไปก็คือคุณราม ป้อมทองนะคะ ท่านปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้บริหารส่วนจดหมายเหตุและบริหารเอกสาร ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ หอจดหมายเหตุธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือเป็นหอจดหมายเหตุที่จัดตั้งโดยหน่วยงาน ซึ่งมีความ จะเรียกว่าอะไรดี ความค่อนข้างตามหลักถูกต้องตามวิชาการอย่างมากนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็จะได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะคะ ก่อนอื่นก็คือจะขอถามคุณ จุฑาทิพย์ก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแนวทางการจัดตั้ง หอจดหมายเหตุของหน่วยงานนะคะ ว่า มัน สามารถแต่ละหน่วยงานเนี่ยสามารถจัดตั้งได้หรือไม่นะคะ แล้วก็มีวิธีการดำเนินงานอย่างไรนะคะ
ฮัลโหลค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่อยากให้เรียกว่าวิทยากรเลยเนาะ เรียกว่าเป็นเพื่อนข้าราชการที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเอกสารเหมือนกัน แต่ดูหน้าแล้วอาจจะไม่ใช่เพื่อนนะคะ อาจจะเป็นรุ่นอะไร มีหน้ารุ่นร่วมวัยร่วมสมัยบ้างไหมคะ พอมีนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มีท่านผอ.ยกมืออยู่นะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยการจัดตั้งหอจดหมายเหตุหน่วยงานเนี่ยนะคะ ทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติเองเนี่ยก็สนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย สามารถที่จะจัดตั้งหอจดหมายเหตุของตัวเองได้ถ้ามีความพร้อม นะคะ ถ้ามีความพร้อม ก็สามารถที่จะบริหารจัดการเอกสารประวัติศาสตร์ของตัวเองได้ อย่างเช่นทาง หอจดหมายเหตุของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะมา อธิบายมาเล่าให้ท่านฟังต่อจากดิฉันเนี่ยนะคะ ในส่วนตัวดิฉันจะพูดถึงแนวทาง กว้างๆนะคะ เป็นหลักเกณฑ์กว้างๆของการจัดตั้งหอจดหมายเหตุของหน่วยงานนะคะ อย่างแรกเลยดิฉันอยากจะแนะนำนะคะ เป็นพื้นฐานให้ท่านเข้าใจว่าหอจดหมายเหตุเนี่ยมันมีหลายประเภท หลายระดับ หลายแบบ มันอยู่ที่ว่าจะแบ่งตามอะไร อย่างเช่นคนเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้าจะแบ่งเนี่ยมันก็แบ่งได้หลายอย่างโดยยึดอะไร สมมุติว่ายึดเพศถูกไหมคะยึดเพศก็เป็นผู้หญิงผู้ชาย ยึดความสวยก็เป็นสวยสวยกับไม่สวย สวยมากสวยน้อยอย่างเรานี่เรียกว่าสวยหรือไม่สวยคะ สวยใช่ไหมคิดเหมือนกันค่ะนะคะแบ่งเพศแบ่งตามความสวยแบ่งตามฐานะมีรวยมีจนใช่ไหมคะหอจดหมายเหตุเหมือนกัน การแบ่งอย่างแรกเนี่ยนะคะคือเราจำแนกตามหน่วยงานที่สังกัด มันจะมีแค่2ประเภท คือหอจดหมายเหตุของรัฐ กับหอจดหมายเหตุของเอกชน อย่างหอจดหมายเหตุแห่งชาติหอจดหมายเหตุสุพรรณบุรีหอจดหมายเหตุธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้ของรัฐหรือเอกชนคะ ของรัฐ ในขณะที่เอกชนเนี่ยเดี๋ยวนี้งานจดหมายเหตุ เฟื่องฟูนะคะมีคนรู้จักมีคนอยากจัดตั้งเยอะ มีเอกชนหลายหน่วยงานเขาตั้งหอจดหมายเหตุของเขาเอง ที่ดังๆก็เช่นหอจดหมายเหตุพุทธทาสอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมคะหอจดหมายเหตุพุทธทาสเขามีบทบาทมีอะไรมากมายเลยนั่นเอกชนนะคะไม่ใช่ของรัฐเป็นของมูลนิธิ หรือหอจดหมายเหตุตามมหาวิทยาลัยที่เป็นเอกชนเช่นพายัพใช่ไหม มหาวิทยาลัยสยามอะไรเนี่ยเขามีหอจดหมายเหตุของเขาเองทั้งนั้น นะคะประเภทที่ การแบ่งลักษณะที่สองนี่คือ แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง อย่างเช่นอย่างแรกเนี่ยหอจดหมายเหตุระดับชาติดิฉันไม่ต้องอธิบายท่านก็ต้องเข้าใจว่าเก็บเอกสารระดับไหนคะ ของชาติถูกไหมคะอย่างหอจดหมายเหตุแห่งชาติหอจดหมายเหตุสุพรรณนี่ก็เก็บเอกสารของชาติไทยทั้งนั้น ประเภทที่สองหอจดหมายเหตุระดับภูมิภาคขอโทษค่ะหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็เก็บเอกสารระดับชาติหอจดหมายเหตุภูมิภาคและท้องถิ่นนะคะอันนี้ก็เช่นหอจดหมายเหตุ ของจังหวัด หอจดหมายเหตุของอำเภอหอจดหมายเหตุของตำบล อันนี้ก็คือเก็บเอกสารระดับจังหวัดอำเภอตำบล ประเภทที่3คือหอจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยก็คือเก็บเฉพาะเอกสารของมหาวิทยาลัยตัวเองอย่างอื่นไม่ยุ่ง นะคะประเภทที่4ก็คือหอจดหมายเหตุของบริษัทสมาคมองค์การก็คือวัตถุประสงค์ของเขาก็เก็บ เอกสารของบริษัทเขาองค์กรเขาสมาคมเขาเช่นสยามสมาคมเนี่ยมีหอจดหมายเหตุที่เก็บเอกสารดีมากตั้งแต่สมัยรัชกาล5นะคะ หอจดหมายเหตุของวัด ก็เก็บแต่วัดมีวัดหลายแห่งนะวัดนี่เอกสารดีๆเยอะนะพระนี่ท่านโอบกอดเอกสารใบลานใบจุ้มใบอะไรดีๆเยอะแยะนะคะเอกสารขอโทษหอจดหมายเหตุโรงเรียน ก็น้อยนะ แต่ก็มีอย่างเช่น วชิราวุธวิทยาลัยเคยได้ยินไหมคะ ก็เป็นโรงเรียนนะ ก็มีหอจดหมายเหตุของเขา ซึ่งมีเอกสารลายพระหัตถ์รัชกาลที่ 6 ต้นฉบับเยอะแยะนะคะ สุดท้ายหอจดหมายเหตุนายกรัฐมนตรีสุพรรณมีไหมคะนะก็มีหอจดหมายเหตุนายก หรือหอจดหมายเหตุท่านเปรม อันเนี้ยนะคะเป็นประเภทของหอจดหมายเหตุ จำแนกประเภทที่ 3 คือจำแนกตามประเภทของเอกสารที่เก็บ ประเภทแรกก็คือเก็บเอกสารของหน่วยงานตัวเอง ประเภทที่ 2 ก็คือเก็บเอกสารเฉพาะเรื่อง เช่นหอภาพยนตร์เขาก็เก็บแต่เอกสารที่เป็นฟิล์มภาพยนตร์ หรือเอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์นะคะ ประเภทสุดท้ายคือผสมกันค่ะ บางทีเก็บของตามวัตถุประสงค์ เก็บที่เกี่ยวข้องนะคะ เรียกว่าแบบผสม ทีนี้มาดูกฎหมาย อันนี้ฉันอาจจะผ่านเลย เพราะเมื่อเช้าพอดีท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้พูดต่อท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวกับงานจดหมายเหตุมันก็มี 5 ฉบับที่ฉันพูดไปแล้วนะคะ นี่ฉันผ่านเลย แต่นี้อยากจะย้ำตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายนี้เป็นเรื่องของการจัดตั้งหอจดหมายเหตุนะคะ ฉบับนี้ค่ะ ไอ้เล่มเขียวที่ว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ เมื่อเช้าเราพูดเรื่องจัดเก็บทำลายส่งมอบทำความตกลง ฉันอยากจะเน้นตัวนี้ว่าถ้าในเรื่องของการจัดตั้งหอจดหมายเหตุแล้วเนี่ย ระเบียบฉบับนี้เนี่ยก็เอื้อนะคะ ชัดหรือเปล่า ไม่ค่อยชัดเลยสีชมพูเนี่ยนะคะ ก็เอื้อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย เก็บรักษาเอกสารเองได้ หมายความว่าถ้าจังหวัดของขอโทษ ถ้าหน่วยงานของท่านไม่อยากส่ง 20 ปีแล้วก็ไม่ส่ง ถามว่าผิดระเบียบไหม ไม่ผิด ท่านอ้างได้เลยเนี่ย ระเบียบบอกเลยว่าเก็บเองก็ได้ ไม่ส่งก็ได้ แต่มันมีแต่นะคะ ถ้าจะเก็บเอง ท่านต้องทำยังไงรู้ไหมคะ เอาคิดแบบบ้านๆน่ะ ถ้าคุณมีเอกสารของชาติแต่คุณไม่ส่งหอชาติ คุณเก็บเอง คุณต้องทำไง คุณต้องมีบัญชี คุณต้องแจ้งเรา แค่นั้นนะคะ ก็แปลว่าคุณไม่ส่งได้ แต่คุณทำบัญชีนิดนึง แล้วบอกเราหน่อยนึง เพื่ออะไร เพื่อชาตินะคะ สมมุติคนเดินมาที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ อยากจะค้นเอกสารของคุณสายทองเนี่ย สมมติคุณสายทองเป็นหน่วยงานของรัฐนะ แล้วไม่ส่ง ดิฉันอยู่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ ดิฉันจะรู้ไหมว่าคุณสายทองเก็บอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยระเบียบตัวนี้มันเอื้อตรงนี้ค่ะ คุณส่งบัญชีให้เราปุ๊บ พอคนจะมาค้นเราให้ดูบัญชี แต่ถ้าอยากดูตัวจริงต้องไปที่เจ้าของเขา ถูกไหมคะ เนี่ยคืออย่างนี้นั่นเองนะ ต่อไประเบียบฉบับที่2 พรบข้อมูลข่าวสารปี 40 นะคะ ก็เหมือนกัน พรบตัวนี้ก็สอดคล้องกับระเบียบสารบัญนะคะ ในเรื่องของการทำความตกลง คือพรบบอกว่าเอกสารครบ 75 ปี เอกสารครบ 20 ปี ให้ส่งหอจดหมายเหตุ แต่ถ้าไม่อยากส่งพรบนี่เป็นกฎหมายเลยนะ ไม่ใช่ระเบียบ เป็นกฎหมาย ถ้าไม่อยากส่งผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด เพราะพรบบอกไว้เลยว่า ถ้าไม่ส่งมอบ อยากจะเก็บไว้เอง ก็ให้ทำความตกลง เหมือนกัน ทำความตกลงก็คือบอกหอจดหมายเหตุนิดนึงว่ามีอะไร แล้วก็ส่งบัญชีให้ นะคะ กฎหมาย ขอโทษ ระเบียบฉบับที่ 3 นี่แหละค่ะ เกี่ยวมากๆกับเรื่องของการจัดตั้งหอจดหมายเหตุนะคะ แต่กฎหมายฉบับนี้คือพระราชบัญญัติกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นปี 42 อยู่ในหมวดเนี่ยค่ะที่พูดไปเมื่อเช้าก็คือให้อบจ.นะ ตั้งหอจดหมายเหตุเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าการจัดให้มีพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุ ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ในการจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ประชาชน โดยจัดให้มีพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุ จริงๆเขามีเป็น10ข้อเลย อย่าดูเลยไม่เกี่ยวกับดิฉันเอาข้อนี้พิพิธภัณฑ์กับหอจด ซึ่งดิฉันเล่าว่ายังไม่เคยมีใครทำเลย นะคะ เพราะฉะนั้นหอจดหมายเหตุอันนี้เราเรียกว่าหอจดหมายเหตุท้องถิ่น ก็คือของจังหวัดท่านเลยนะคะ แล้วดิฉันก็อันนี้ก็คือหอจดหมายเหตุแห่งชาติที่ตั้งในภูมิภาคนะคะ มีสุพรรณมีอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านก็คงรู้แล้ว เมื่อปี 56 ขออนุญาตใส่แว่น เมื่อกี้นี้ที่วิทยากรเดินลงจากเวทีไม่ได้โกรธคนฟังนะคะ ต่างคนต่างไปหยิบแว่นของตัวเองค่ะ ด้วยวัยนะคะ เมื่อปี 56 จริงๆอะนะคะ หอจดหมายเหตุดิฉันเองเนี่ยแหละ แกล้งทำบันทึกครุฑอันเนี้ย ส่งไปทุกจังหวัดในประเทศไทย รวมทั้งกาญจนบุรีด้วย เซิร์ฟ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  อยากรู้ว่าจังหวัดของไทยเนี่ย อยากจะจัดตั้งหอจดหมายเหตุหรือเปล่า ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่าง ดิฉันเหวี่ยงไปทั่วเลย เท่าไหร่นะ 77 จังหวัดเปล่าคะ ประเทศไทยเนี่ย ตกภูมิศาสตร์ 77 เนาะ ส่งหมดเลย แล้ว รอผลกลับมา อันนี้เป็นแบบฟอร์มเปล่า ท่านใครอยู่อบจ.กาญจนบุรีมีไหมคะ ท่านเห็นหนังสือฉบับนี้ของดิฉันเปล่าคะ ไม่เห็นเหรอ ท่านอาจจะอยู่อีกแผนกหนึ่งเนาะ จะถามว่าท่านเป็นคนติ๊กหรือเปล่า จังหวัดกาญติ๊กมานะคะ ให้ทายว่าติ๊กอะไรเนี่ย ข้อ 1 ชัดไหมคะ ไม่ชัดเนาะ PowerPoint ไม่ค่อยชัดดิฉันอ่านให้ฟัง ข้อ 1 ความต้องการจัดตั้ง มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย น้อยที่สุด จังหวัดกาญติ๊กอะไรคะ น้อย น้อยที่สุด โอ้โห ใจร้ายเนาะ เห็นไหมคุณไซทองว่าไงคะ ที่เซิร์ฟเซิร์ฟคืออะไรรู้ไหม ไม่ได้เซิร์ฟเซิร์ฟเล่นๆนะ ดิฉันจะประมวล 77 แผ่นที่ตอบมา แล้วนำรวบรวมไว้เป็นข้อมูลว่า จังหวัดในประเทศไทยอยากตั้งหอจดหมายเหตุจริงหรือเปล่า แล้วก็มีคนตอบมานะคะ แต่ก็มีหลายจังหวัดนะไม่ตอบ ดิฉันก็โทรไปตื้อให้ตอบให้ได้ เพราะดิฉันจะให้มันได้ 100% นะ ไม่รู้เขาก็ติ๊กมั่วๆมาหรือเปล่า หรือเขาติ๊กจากใจจริงก็ไม่รู้นะ อ่ะ มาดูของจังหวัดกาญจนบุรีกัน เฉลยดีกว่าเนอะ นี่คือคำตอบจากอบจ.กาญจนบุรี ซึ่งไม่ว่ากันนะคะ อันนี้คือความประสงค์ถูกไหมคะ ความประสงค์ของจังหวัดจริงๆ ซึ่งเขาอาจจะมีองค์ประกอบอะไรมากมายที่หอจดหมายเหตุก็ไม่ทราบ อย่างเช่นข้อหนึ่งถามว่าความต้องการในการจัดตั้งหอจดหมายเหตุท้องถิ่น จังหวัดกาญติ๊กมาว่าปานกลาง ปานกลางนี่ก็ยังเอาใจนักจดหมายเหตุนะ ยังไม่ติ๊กน้อยที่สุดนะ ปานกลางก็แปลว่าโอเค ตั้งก็ได้ถูกไหมคะ ไม่ตั้งก็ได้ถูกป่ะ มีบางจังหวัดเขาติ๊กมามากที่สุด จังหวัดนี้ดิฉันต้องแยกไว้เลยว่าแปลว่าเขาอยากตั้งหอจดหมายเหตุ อันนี้คือความต้องการนะ ใจอยากตั้งหรือเปล่า ข้อ2นะคะ ความพร้อมของท่าน แปลว่าดิฉันถามว่าความพร้อมของคนเมืองกาญนะ ความพร้อมอะไร พร้อมที่จะตั้งหอจดหมายเหตุท้องถิ่น 2.1 ด้านความรู้ หมายถึงว่าจังหวัดกาญเนี่ยพร้อมจะตั้งในเรื่องของความรู้มีความพร้อมแค่ไหน ท่านก็ติ๊กว่าทำไมคะ ปานกลาง หมายถึงความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบข้อบังคับอะไร ท่านพร้อมปานกลาง คือรู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งอะไรประมาณนี้นะ ปานกลางใช่ไหมคะ ถามใหม่ ความรู้เกี่ยวกับวิชาการจดหมายเหตุล่ะ สาระของจดหมายเหตุเลย ท่านก็ติ๊กมาว่า ปานกลาง ถามใหม่ ด้านคนคราวนี้คน จำนวนบุคลากรที่จะทำงานจดหมายเหตุ จังหวัดกาญติ๊กอะไรคะ น้อยที่สุด แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าไม่มีคนทำถูกไหมคะ ท่านอาจจะมีภาระหน้าที่อื่นนะ ไม่มีคนที่จะมาทำ ถามใหม่ว่าตกลงคนท่านก็น้อยที่สุดนะ จำนวนคนน้อย ความพร้อมของคนน้อยที่สุดเหมือนกัน อาคารสถานที่หมายถึงว่าจังหวัดกาญมีตึกมีห้องอะไรที่จะทำหอจดหมายเหตุหรือยัง จังหวัดกาญบอกว่าน้อยที่สุด นะ ห้องเก็บเอกสารก็น้อยที่สุด ห้องทำงานเจ้าหน้าที่น้อยที่สุด ห้องบริการน้อยที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดในเรื่องสุดท้าย ดิฉันถามว่าความพร้อมด้านงบประมาณ หมายถึงจังหวัดกาญน่ะมีตังค์หรือเปล่า ถ้าจะทำหอจดหมายเหตุต้องใช้ตังค์นะ ท่านติ๊กอะไรมาคะ น้อยที่สุด เพราะนั้นถ้าจะประมวลแล้วนี่ก็แปลว่า เงินก็ไม่มีใช่ป่ะคะ น่าสงสารเนอะ คนมีเปล่า คนก็ไม่มีอีก ความรู้ไม่มีอีก เงินไม่มี คนไม่มี ความรู้ไม่มี ใจอะความต้องการกึ่งกึ่ง ใช่ไหม ท่านที่ปากการใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูล เดี๋ยวอีกหน่อยดิฉันจะประมวล แล้วถ้าวันหลังเจอกันดิฉันจะประมวลให้ว่าทั้งประเทศแล้วเนี่ย บางคนเขามันขัดกันนะ ความต้องการมากที่สุด แต่เงินกับคนทำไมคะ น้อยที่สุด อ้าว อย่างนี้ถ้ารัฐบาลเล็งเห็นนะ รัฐบาลจัดสรรถูกไหมคะ จัดสรรคนจัดสรรเงินมาเลย เพราะเขาอยากตั้ง แต่เขาไม่มีงบ ไม่มีคน แต่อย่างของท่านนี่กึ่งๆไว้ก่อนเนาะ ทีนี้อันนี้ก็ผ่านนะ เพราะเราพูดแล้วเรื่องระเบียบความลับ นะคะ เอามาดูอันนี้ พรบข้อมูลข่าว ขอโทษค่ะ พรบจดหมายเหตุแห่งชาติที่เกี่ยวกับเรื่องจัดตั้งหอจดหมายเหตุนะคะ อยู่ในมาตรา 9 ค่ะ มาตรา 9 บอกว่าไง ถ้าเกิดว่าหน่วยงานของท่านส่งเอกสารให้หอจดหมายเหตุ เราก็ต้องประเมินถูกไหมคะ ประเมินจัดหมวดหมู่ให้บริการ แต่ในวรรค 2 ดูดีๆนะวรรค 2 มาตรา 9 พรบจดหมายเหตุ ซึ่งเป็นกฎหมายออกล่าสุด บอกว่าหากหน่วยงานของท่านไม่อยากส่ง ไม่อยากส่ง ทำได้ไหมคะ ทำได้เหมือนกัน ก็บอกว่าท่านมีความจำเป็นต้องเก็บเอง แต่ให้ทำความตกลงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นกฎหมาย2ฉบับระเบียบ1ฉบับสอดคล้องกัน ท่านมีสิทธิ์เก็บไว้เอง แต่ต้องทำความตกลง ก็คือต้องบอกกันนะคะ เพราะนั้นในการจัดตั้งแล้วเนี่ย ดิฉันสรุปเลยนะคะ เพราะว่าผอ.รามท่านมีเตรียมข้อมูลมาเยอะ ดิฉันพูดไปแล้วเมื่อเช้าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเบื่อหน้าเนาะ สรุปสั้นๆนะคะ ถ้าอยากจะตั้งหอจดหมายเหตุ มันมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ ข้อ1 นโยบาย หมายถึงนายท่านน่ะ เอาป่ะ เอาด้วยป่ะ ถ้านายไม่ต้องการสักอย่างจบเลิกทำม้วนเสือกลับบ้านจบข่าว ถูกไหมคะ นายต้องเป็นคนบอกว่า ตั้งหอจดหมายเหตุนะ ถ้านายไฟเขียวสักอย่างเงินมาไหมคะ คนมา การบริหารจัดการฉลุย มีการติดตามประเมินผลแน่นอน นั้นนโยบายสำคัญมากนะ นโยบายปุ๊บท่านต้องไปดูการก่อสร้างอาคารและ ท่านมีสถานที่ที่จะตั้งท่านมีความพร้อมในการจัดตั้งไหมจะตั้งหอจดหมายเหตุได้นี่มันไม่ใช่นึกจะตั้งตรงไหนก็ตั้งนะมันมีหลักการสากลใช่ไหมคะคุณนามมันต้องมีว่าถนนหนทางเข้าถึงไหมท่านอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมควันพ่นตลอดเวลาอย่างสมุทรปราการตอนนี้ท่านไปตั้งใกล้ๆโรงเผาขยะอย่างเนี้ยตอนนี้ตายแน่หอจดหมายเหตุ หรือท่านตั้งอยู่ในป่าลึกคนก็จะไปค้นไหม ความชื้นสูงไหมท่านตั้งใกล้แม่น้ำหรือเปล่าตลิ่งแหว่งไปปีละ10 เซน10 เซน อีก10 ปีหอจดหมายเหตุก็ไปกับน้ำเพราะนั้นความพร้อมนะคะ เรื่องที่3อาคาร นะท่านมีความรู้ในเรื่องการก่อสร้างหรือยังอาคารหอจดหมายเหตุไม่เหมือนตึกชาวบ้านเขานะเนี่ยดูที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติสิคะหน้าต่างไม่มี ประตูมีเปล่าคะ มีสิประตูไม่มีจะเข้าไปทำงานยังไงนะคะไม่มีหน้าต่างมีแต่ประตู นะคะความชื้นไม่ให้เข้าแสงไม่ให้เข้า ความร้อนไม่ให้เข้าฝุ่นไม่ให้เข้ายกเว้นคนให้เข้านะคะเจ้าหน้าที่ อุปกรณ์อีกจะตั้งหอจดหมายเหตุนอกจากนโยบายเจ๋งสถานที่พร้อม พวกนี้ลงทุนทั้งนั้นนะคะจะตั้งหอจดหมายเหตุมีหน้าเมืองกาญถึงได้ติ๊บน้อยน้อยน้อยเนาะยังไม่พร้อมอ่ะแต่อาจจะมีความต้องการ สูงสุดหรือเปล่านะเปลี่ยนใจได้นะคะมีตู้เลื่อน มีเครื่องวัดอุณหภูมิความชื้นมีการถ่ายไมโครฟิล์มมีตู้เก็บมีเครื่องอะไรคะเนี่ยเครื่องนี้ เครื่องอบ ไม่ได้ไปอบไก่อบเค้กอะไรนะอบอะไรคะ อบเอกสาร ท่านรู้เปล่าไอ้เครื่องนี้หน้าตาสี่เหลี่ยมหน้าตากระจอกกระจอกเนี้ยราคาเท่าไหร่10 ล้าน เนี่ยเครื่องนี้ อยู่ที่หอจดหมายเหตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยทุกวันนี้เครื่องเจ๊งไม่รู้จะปรึกษาใครเพราะไม่มีใครเขาใช้ ใช้อยู่คนเดียว10 ล้านบาทนะคะ นะ อีกจุดหนึ่งที่ท่านต้องมีคือบุคลากร หมายถึงว่าคนที่จะทำมีไหมนะคะนี่ดิฉันและทีมงานถ้าหน้าตายิ้มยิ้มแบบนี้แปลว่ามันอยากทำแต่ถ้าหน้าตาเหมือนไอ้คนนี้แปลว่าบังคับจิตใจให้มาทำงานไม่ work นะคะเพราะนั้นคนพร้อมจะทำไหม สุดท้ายจริงๆเลยคือใจของท่านผู้บริหารผู้ปฏิบัติใจอยากทำปะ แล้วมีความร่วมมือที่จะทำไหม นะคะอันนี้ค่ะเป็นแนวทางกว้างๆนะคะกว้างๆในการที่จะตั้งหอจดหมายเหตุนะคะโอเคค่ะ
ค่ะก็ คุณจุฑาทิพย์นะคะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งประเภทของหอจดหมายเหตุเบื้องต้นนะคะเช่นแบ่งตามลักษณะหน่วยงานนะคะ ระดับของหอจดหมายเหตุแล้วก็แบ่งตามสาระของเอกสารนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงาน จดหมายเหตุและการจัดตั้งหอจดหมายเหตุหน่วยงานด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือท่านย้ำมากนะคะถึงเรื่องหน่วยงานเนี่ยจะต้องมีใจและก็ความพร้อมในการจัดตั้งหอจดหมายเหตุนะคะ ต่อไปนะคะ เนื่องจากว่า หอจดหมายเหตุเราเนี่ย ดำเนินงานตามหลักวิชาการแล้วนะคะ ก็ยังมีหอจดหมายเหตุของธนาคารแห่งประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนะคะที่ดำเนินงานตามหลักวิชาการจดหมายเหตุด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะขอเชิญคุณรามนะคะมาบอกเล่าถึงเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการจัดตั้งหอจดหมายเหตุธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับแนวคิดแล้วก็การบริหารจัดการในปัจจุบันด้วยค่ะ
ครับ <coughs> เรียนท่านผู้ติดตามครับแล้วก็